โอ้โหพี่น้องฮะ วันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆนะ สีเหลืองฮะ ดอกจิ๋วๆน่ารักน่ารักฮะ ก็เป็นไม้น้ำ รู้ไม่เอ่ยว่ามันคือดอกอะไรนะ นี่ ดอกเล็กมากเลยนะ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณสักครึ่งเซนนะ นะความกว้างของดอกของเขาเนี่ย ดอกเล็กมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม ดอกไม้สวยๆนะที่เป็น พืชน้ำและเป็นพืชกินแมลงนะชนิดที่เล็กๆนะ อันนี้ก็คือ ดอกของสาหร่ายข้าวเหนียวนะ ก็เป็นไม้น้ำที่ มันมี เรียกว่ากระเปาะดักแมลงนะเล็กๆนะ เนี่ย ถือว่าเป็น พืชกินแมลงก็แล้วกันนะ และดอกของเขานี่สวยงามมากๆเลย พามาชมดอกสวยๆนะ คือถ้าเราดูนั่นเลยเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าเราอยากเห็นที่มันเป็นเยอะๆจริงๆนะ ก็อยู่ที่ ทะเลน้อยพัทลุงนะ ที่เขาจะไปพายไปนั่งเรือชมสลายข้าวเหนียว แต่ชนิดนั้น คุ้นๆนะว่ามันมีดอกสีม่วงๆนะ แต่ตัวนี้เป็นชนิดดอกสีเหลืองสวยงามฮะ นี่ เส้นของ สาหร่ายนะที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ ดู อันนี้มัน เล็กจริงๆฮะเล็กเท่าประมาณเส้นผมเลยนะ เส้นผมหรือเส้นขนเลยฮะนะเล็กจริงๆนะ เดี๋ยวเล็กเอาเนี่ยออกให้ดูว่า เนี่ยพื้นเขียวๆทั้งนั้นมีแต่สาหร่ายนั่นนะนะฮะนี่ ที่มันเกาะดินอยู่ทีนี้มันลอยน้ำนะ มันก็โผล่ขึ้นข้างบนเนี่ย เนี่ย ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะ ก็เป็นไม้ประดับที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ดูแปลกตา นี่เห็นนะฮะลมพัด โอ้โห เห็นวิววิวไหวไหว ดูแลชื่นใจจริงๆฮะ วันนี้น้าเล็กก็พามาชมนี่แหละฮะ สาหร่ายข้าวเหนียวดอกสีเหลืองครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ